กันครับ มีบ่ บ่มีครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ต้องดินแดงครับตัวเดียวมันก็เลย ครับสวัสดีครับพบพ้อกับช่องพรานปอม วิถีไทบ้านหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้อง มายาม ตุ่ม ยามมีแงบนะครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับบ่ว่าทางไกลทางไกล ว่าเจ็กกับไทยแก้วกาวลาวพม่าครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆแล้วครับพี่น้อง มีปลาส่งปลาซิวพี่น้อง มาเอาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับก่อนนะครับพี่น้อง ไปข้างล่าง บ่ติดพี่น้อง นี่บ่ติดจ้าพี่น้องใส่ไปหม้องเก่าล่ะ เบิ่งอันที่สองครับพี่น้อง โอ้อันแรกบ่หมาน อันที่สองใกล้ๆกันนี่ครับ มีบ่ บ่มีครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ต้องดินแดงครับตัวเดียวมันก็เลย ได้ เนาะ เอ้ย ตัวหนึ่งครับพี่น้อง มีแต้มนะครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ไปดูต่อครับพี่น้อง ใส่จากลายหลัง มีแต้มได้แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งไอ้ ดักปลาไว้ เผื่อเป็นเหยื่อมันสิมีแนวถือคนเนาะ มีแนวถือบ่ มีปลามาถือบ่ อ๋อ มีอยู่ครับ ปลาขี้เดือด พอได้เฮ็ดเหยื่อเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งอันที่สามต่อ ที่สาม ใกล้ๆกันนี่ครับพี่น้อง ใส่มาแล้วแต้มหนึ่งเนาะ มีบ่พี่น้องเอ้ย มันเบิดหรือบ่ คือบ่ติงบ่ตึงนะ มีบ่ บ่ถือกับปลาเหลือเก่าอันเก่า โอ้อันนี้บ่หมานครับพี่น้อง นี่บ่หมานบ่หมาน พี่น้องเบิ่งผลงานเช้านี้ครับ ได้กบตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่หมานซ้ำเมื่อวาน แต่ยังมีแต้มอยู่ครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ปลากะ ตอนนี้ครับพี่น้องไว้จะใส่เป็นเงี้ยผมใส่ไว้ในนี่ แช่น้ำไปเลยมันมีกงใส่ครับ ผมก็ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง วันนี้พรานปอมบ่ค่อยผ่านครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับพรานปอมนะครับพี่น้อง ใส่ไว้ในนี่นะครับพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ